สวัสดีครับ สวัสดีแซมซายสวัสดีมิตรรัก คุณผู้ชมหนังกลางแปลงทุกๆทท่านนะครับ พบกันอีกเช่นเคยครับกับทางช่องสวัสดีแซมซายครับ กับคลิปนี้ครับผมจะพามาชมหนังกลางแปลงในงานวัดวังหว้า อำเภอสามชุกจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ งานนี้เป็นงานประจำปีครับโดยผมถ่ายไว้เมื่อวันที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ กับบรรยากาศงานวัดวังหว้า
ที่เดินทางมาพระเจ้านะครับเรียนเชิญขึ้น
อำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรีครับ
ทานอาหารก่อนนะครับ
ซึ่งงานนี้ผมจะพามาชมหนังกลางแปลงทั้งสองหน่วยนะครับ
ทีมงานเครื่องใหม่ของชัยยศนะฮะ
แต่ต้องขออภัยมิตรรักท่านผู้ชมหนังกลางแปลงมิตรรัก ท่านผู้ชมที่ชอบเครื่องเสียงนะครับเนื่องจากว่าวันนี้ครับไม่สามารถใช้ซาวหนังแรงๆได้นะครับ
อันนี้เป็นงานประจำปีนะครับที่วัดวังหว้า
จึงพามาชม อุปกรณ์รีวิวหนังกลางแปลงให้ได้รับชมกันเท่านั้นนะครับ
มีพ่อค้าแม่ขาย อันนี้มีสองวันครับวันที่สิบห้าแล้วก็วันที่สิบหก นะครับ บรรยากาศภายในงานนะครับ ก็จะมี ปลาลูกโป่งนะปลาลูกดอก นะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศภายในงานนะครับเข้ามาในลานวัดละ นะครับ ก็จะมี ยิง ยิงปืนโชว์ความแม่น นะครับ ก็ข้างใน นี่เป็นบรรยากาศภายในงานนะครับ วันนี้ก็มีหนังด้วยกัน สองจอครับนี่ฮะ มีหนังด้วยกันสองจอ นะครับ ก็จะเป็นทีมงาน เทพประทานพร Cinema นะครับ จาก จังหวัดสุพรรณบุรีครับ เทพประทานพร Cinema กับระบบเสียงคลาสซาวนะครับ เทพประทานพร Cinema อันนี้มีสองจอ จัดชุดใหญ่ชุดเต็ม ชุดมาตรฐาน
หนึ่งสองสามสี่
แล้วก็ อีกหนึ่งจอนะครับ อีกหนึ่งจอ ทีมงานตอยอินเตอร์ แล้วทีมงานตอยอินเตอร์ครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ทีมงานตอยอินเตอร์ ตอยอินเตอร์ก็เป็นระบบ ตอยซาวเลยนะครับ ถ่ายลง YouTube เลยครับ ถ่ายลง YouTube แต่ในวัดนี้ก็ใช้ซาวได้ไหม วัดนี้ก็ใช้ซาวได้ไหม ได้อะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
เอาลิเกอยู่ตรงไหนครับ
ลิเก
เก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่
อ๋อ ตอนนั้นคงจะใช้ได้เนาะ แต่จะใช้ซาวได้ไหมซาวหนังนี่ได้ใช่ไหม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
อืม ก็เริ่มให้ใช้ซาวกี่โมงครับ
เก้าศูนย์
เพื่อก็เปิด
เจ็ค one two eight
มันเปิดใช่ไหม
รอเข้า
one
เปิด
อ๋อ
check one
อ๋อ
ทำบุญอยู่ ส่วนมนต์
อันนี้มีกี่คืนครับ สองคืน วันที่สิบห้ากับสิบหก
พรุ่งนี้มีไอ้ออดออดโฟเอ
อีก ออโฟเอสแล้วก็พรุ่งนี้หนังก็ยังมีอยู่ใช่ไหม
มีสองจอ
อ๋อสองจอเดิมนี่เลยปะ อ๋อครับ
หนึ่งสองสามสี่
บอกว่า ใช้ซาวหนังได้นะครับเดี๋ยวรอรอทางพิธี พิธีทางวัดเสร็จก่อนนะครับ ต่ออินเตอร์ ไปดูลำโพง <coughs> ใช้ของกิฟนะครับกิฟ กิฟกิฟ ลำโพงนี้ดอกกี่นิ้วครับ
ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ดนิ้ว
ไว้ห้า
วอยห้านิ้วโอ้โหสุดยอดเลยครับเนี่ยเดี๋ยวมารอฟังครับลำโพงของกิฟ เป็นตู้ double bass นะครับคือเบส
ครับขณะนี้เวลาก็สิบเจ็ดนาฬิกาโดยประมาณแล้วนะครับซึ่งขณะนี้พระเถรานุเถระหลวงพี่ได้ประกอบพิธีการเจริญพระพุทธมนต์นะในพิธีการเปิดงานนมัสการปิดทองหลวงปู่ฝั้น
กระแทกหน้านะครับ ตู้ละสองใบ ตู้ละสองใบ ตออินเตอร์นะครับ
วัดวังหว้าประจำปี สองพันห้า ร้อยหกสิบสามในสำหรับปีนี้
ลำโพงฮอน
การพัฒนาพระเถรานุเถระได้มีท่านเจ้าคณะอำเภอสามชุกเป็นท่านประธานนะท่านพระครูศาสนกิจจาภรณ์
โอ้ฮอนตูดเดียวเลย อ่า
เจ้าคณะอำเภอสามชุกเจ้าว่าวัดราชสิงห์พระครูพิมลสุวรรณเกศด็อกเตอร์
โอ้แปดร้อยห้าสิบ ไอ้ยะ
รองเจ้าคณะอำเภอสามชุกผู้ช่วยเจ้าว่าวัดพิมลโพธาราม
รอฟัง หูแตกแน่ครับหูดับแน่ บอก
พระครูสุวรรณวิจิตรด็อกเตอร์เจ้าว่าวัดสามชุกพระครูสาครสุวรรณคุณ
ฮอนตูดเดียวตูดแปดร้อยห้าสิบแต่มันมองไม่เห็นเดี๋ยวพามาชมใกล้ๆดีกว่านะครับ
เจ้าคณะอำเภอยะยาเจ้าว่าวัดบางกล่าวพระครูวิมลสุวรรณาภรณ์เจ้าคณะตำบลบางลึกเจ้าว่าวัดนางศรีพระครูสุวรรณวโรเจ้าคณะตำบลนะครับ
นี่ฮะ ฮอนตูดเดียวเลยครับ ตูด
สามชุกเจ้าว่าวัดบางกิจพระครูสุพัฒนาศาสนวิธานเจ้าว่าวัดท่าพิมลทองพระครูสุภรัตนุภาพเจ้าว่าวัดสิงห์และท่านพระอธิการ
แปดร้อยห้าสิบวัตต์ครับ นี่ครับ เป็นของ Standard Audio นะครับ
ทองใบกิติยาโนเจ้าว่าวัดช่องสะเดาขอน้อมกราบนมัสการขึ้นสู่คณะสงฆ์ณโอกาสนี้กราบอาราธนาครับ
ฮอน ฮอนตูดเดียว ข้างละหกใบครับข้างละครึ่งโหล สุดยอดเลยสุดยอดเลย
เจ้าหน้าที่คณะประธานจะเตรียมน้ำปานะถวายพระคุณเจ้าในช่วงพิธีการ
เดี๋ยวเราฟังกันครับ
เจริญพระพุทธมนต์
ส่วนของ เทพประทานพรเคยพาชมไป
ซึ่งโดยเฉพาะในวันนี้นะเราท่านทั้งหลายที่เดินทางมาร่วม
สองสามรอบแล้วนะครับก็เป็นฮอนตูดเดียวเช่นเดียวกัน
ในพิธีการนะฟังพระคุณเจ้าเจริญพระพุทธมนต์และก็วันนี้
Power Amp อะครับแนะนำ Power Amp ผมหน่อย
ทั้งสามสิบเจ้าภาพนะครับที่แจ้ง
ครับ
ความประสงค์อยากเป็นเจ้าภาพนะเจริญพระพุทธมนต์จะมีการ
เป็นรุ่นของอะไรยังไงครับเนี่ย ครับ แท่น
น้อมมาถวายนั้นทีละชุดนะชุดละสิบที่ด้วยกันนะครับที่ท่านพระครูสุวรรณเสมา
เป็น ห้าพันเทอร์โบใช่ไหม
ช่างตอยครับ
ภิรักษ์นั้น
ของช่างตอย
ช่างตอยทำโดยตรง
ท่านได้นะแจ้ง
เอาทำเองเลย
ทำเองครับผลิตเอง
ให้กับคณะเจ้าภาพได้ถวายทีละชุดนะ
อ๋อผลิตเองเลย มีทั้งหมด
ก็ลองฟังเสียงดู
คือชุดละสิบท่านนะเดี๋ยว
ครับ
เย็นนี้
เราขอ
ได้ไอชุดนี้ได้เคยไปที
อนุญาตนะนำเรียนว่าวัน่นี้
วัดดอนโพทองตรงนั้นปะ
นะเจ้าภาพแต่ละเจ้าภาพที่ได้ความประสงค์ในวันนี้ที่เดินทางมาร่วม
อ๋อมันชุดเดียวกันเลยปะ อ๋อครับนี่ครับเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอฟังเดี๋ยวรอฟังเสียงครับ
ในการถวายปัจจัยนะครับก็มีคุณทองมีทองงานะฮะคุณมีทองงานะคุณสมบูรณ์ผู้หินคุณสมบัติคุณงามคุณจินดานะฮะสารยิ่งนะฮะคุณสาครคุณยาคุณสุนันท์โมกสิงห์งามคุณรุไทย
เดี๋ยวเราชมกัน ทั้งหมด หนึ่งสองสามสี่ห้า
มณีคุณสุเลืสาลีคุณรไม้
เจ็ดแท่นนะครับแอมเจ็ดแท่น
นะช้างทองคุณครูคุณเฉลิมนะฮะครูพนีนะฮะทองเพชรเขียนชุดที่หนึ่งนะครับ
ห้าพันเทอร์โบ ห้าพันเทอร์โบหมดเลย ยอด เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอพิธีทางทางวัดเสร็จก่อนนะครับ ส่วนนี้ก็เป็นเทพประทานพรนะครับเทพประทานพร Cinema เทพประทานพรก็ฮอนตูดเดียวเหมือนกันแต่ว่าน่าจะเป็นห้าร้อยห้าสิบวัตต์
ครับเจ้าหน้าที่นำมา
หรือเปล่าเดี๋ยวไปชมครับ
ที่อยู่ด้านบนนะครับถวายพระเจ้าในตู้เย็นนะครับ
เดี๋ยวนี้หันมาใช้ฮอนตูดเดียวกันเยอะแล้วครับ
ยกทีที่จะถวายนะฮะ
ฮอนตูดเดียวกันเยอะ
เจ้าหน้าที่ที่อยู่บ้านด้านบนนะครับขอสมนนะครับ แต่นำทีนะมาถวายเลยนะครับ
นี่ ฮอนเป็น สี่ร้อยห้าสิบวัตต์ครับ ของฮอนตูดเดียวข้างละแปด แปดปากนะครับ ของเทพประทานพร เทพประทานพร Cinema นะครับตอนนี้ก็ โอ้โห ติดไฟเยอะแยะหมดเลยนะครับอันนี้ก็หน่วยของเทพประทานพร ระบบแสงสีเสียงครบทั้งสองหน่วยแล้วครับทั้งสองหน่วย ระบบไฟ แสงสีเสียงครับ อันนะผมลืม ลืมถามเบอร์โทร <laughs> ลืมถามเบอร์โทรของตอยอินเตอร์ นะครับ ตอยอินเตอร์ ลืมไป ลืมถามเบอร์โทรหน่วย <laughs> เผื่อมี ท่านใดสนใจติดต่องานครับ
เบอร์โทร ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้าครับ
สองสี่แปด
สองสี่แปด
เก้าหนึ่งเก้าเก้า
เก้าหนึ่งเก้าเก้านะครับศูนย์แปดห้า สองสี่แปด เก้าหนึ่งเก้าเก้านะครับติดต่อได้ครับตอยอินเตอร์ เดินไปไกลละ <laughs> นี่อะไรครับอยู่บริเวณวัด ตอยอินเตอร์ เดี๋ยวสักครู่ นะครับ